คุณรู้หรือไม่ว่า คนสำเร็จคิดแบบไหน คนสำเร็จมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดได้ ที่เขานึกได้ มันคือความจริงที่รอให้เขาลงมือทำ และสิ่งนั้นจะทำให้เขาสำเร็จจากชุดความเชื่อ เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ เชื่ออย่างหมดหัวใจ แม้การลงมือทำในตอนแรกมันจะยังไม่ชัดเจน นั่นคือคนสำเร็จที่ใช้แนวคิดชุดความเชื่อ ล็อกเป้าหมาย คุณนำสิ่งนี้ไปลงมือทำ คุณก็กลายเป็นบุคคลสำเร็จง่ายๆ ด้วยรักครูพี่จอยค่ะ